เอาละครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผม Dinnyp คนอีสานกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ มาอยู่กันในแบบซีรีส์ ในของไดโนเสาร์อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ จากที่ผมคิดไว้นะผมก็จะมาเคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะแบบ สร้าง สิ่งอสังหาริมทรัพย์ ใน part ตอนต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ อุปกรณ์ก็ต้องใช้เหล็ก ผมจะทำ เขาเรียกว่าอะไร เออ ทำพั่วใช่เป็นพั่ว แล้วก็ทำที่ตัดไม้ด้วยนะ นี่เราก็ทำทั่วไม้เยอะเลย เราจะมาขยายพื้นที่กันนะครับวันนี้ เอาซึ่งตอนนี้มันมืดอยู่ด้วย เราจะขยายตอนนี้เลยดีไหม อืม ผมว่าขยายตอนนี้ไม่น่าคุ้มนะครับ ไม่งั้นเราจะเจอ monster โคตรเยอะ แล้วซึ่งกลางคืนนี้เราจะทำอะไรดีล่ะ นี่นี่ เรายังไม่มีเตียงนอนด้วยนะท่านผู้ชม อุ้ย ตัวมีปีกตัวนี้ ยังไม่มีเตียงนอนด้วยเหรอ เมื่อกี้เชือกนะเราไปเอาเชือกก่อน เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อตัวนี้ ตัวกินเนื้อนะครับตัวนี้มันไม่ได้กัดเรา ทำไมตัวมีปีกมันมาอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย ยิงยาสลบก่อนนะแล้วเราก็ฆ่ามันเลย เอาเนื้อมันก่อน ตาย ได้เนื้อโคตรเยอะ ไม่มีเตียงนอนอ่ะ เป็นเรื่องที่แย่มากเลยนะครับเตียงนอนเราไม่มีเลย อืม ผมต้องแยกของก่อนนะครับ ของผมมันดูแบบมั่วมากเลยอะ ไอ้สีทองทองนี่มันทำอะไรได้บ้างวะ สีทองทองนี้มัน ทำบล็อกอันนี้ได้เหรอ Amber Block ทำอะไรได้ ไอ้ช่างนี้ผมก็ไม่รู้ทำอะไรได้นะ อันนี้เป็นฟอสซิลนะ ซึ่งฟอสซิลผมขาดแค่ หางมันนะครับ ส่วนหางมันอะ โอ้อันนี้มีหัวไดโนเสาร์ด้วย อันนี้น่าจะใส่เล่นได้นะ อืม ว่าถ้าเราช้ามันก็จะนานไปนะครับ เราก็มานั่งขุดกันเลยดีกว่า ถึงมันจะมี monster เยอะหน่อยก็เถอะ ขุดยังไงดี ส่วนไหนเป็นตรงกลางดี ส่วนนี้ได้นะ เปิดเราก็เตรียมอะไรให้พร้อมนะครับ ต้องเจอกับ monster มากมายอยู่แล้ว ก็มาสิวะ มาสิวะ มาสิ monster อะไรผมไม่หวั่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันก็ร้องอยู่ได้ อืม ฆ่ามันเลยนะ โอ้ย มันวิ่งหนีครับท่านผู้ชม โอเค งั้นเราก็ปล่อยไปก็ได้ ไม่ต้องฆ่ามันหรอก ผมอยากแปลงร่างเป็นไทแรนโนซอรัสทีเล็กอะ มันจะมีบอกว่าท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ ไบโอมไหนนะ อืม ใช้เวลานานแน่เลยครับท่านผู้ชม ในการแบบต้องมานั่งขุดพื้นที่อะไรเนี่ย แต่ขุดให้หมดเลยนะครับ นี่ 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 อย่ามาห้ามกับพี่นั่นเลยไอ้ ซอมบี้ คนกำลังทำงานทำการ ปักทอดคืนด้วยนะ ทอดมันโหลดมา นี่ กูเสร็จก็ปักคืนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มาทำไมน้อง น้องมาทำไม เฮ้ยแมงมุม เอาใยแมงมุมก่อนนะ ไอ้เขียว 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 จะมายุ่งกับพี่เหรอน้อง ถมดินให้หมดครับ แม้แต่บล็อกเดียวก็เราก็ต้องถมนะครับ เพราะว่า มีสิทธิ์ที่ลูกซอมบี้มันจะเกิดได้นะครับ เพราะมันอยู่บล็อกเดียว ลูกซอมบี้บล็อกเดียวมันผ่านได้อยู่นะ ถมให้หมด ดินที่เราได้มาเราก็ถมให้หมด นี่ ปักไฟด้วยนะ เราจะได้ไม่มืดเกินไป ตัดไม้มา ตัดไม้มาเยอะๆเลยนะครับ ขุดดินด้วย ให้มันเท่าๆกันนะ ถ้าเรามีพวก ไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกพวกอะไร พวกเพชรที่มันไวๆกว่านี้ก็น่าจะดีนะครับ แล้วก็มีชาร์จดีๆสักอันหนึ่ง มันจะเป็นอะไรที่ไวมาก เฮ้ย อืมอืมอืมซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอ อย่ามายุ่งกับในเขตพี่น้อง อุ้ยเราได้มันฝรั่งมาด้วยครับ โอ้เราสามารถทำฟาร์มมันฝรั่งเลยนะพาหน้าเนี่ย ของดี ของดี เฮ้ย อะไรอะไดโนซูคัส อันคลาว ฮะ คืออะไรอะ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรอะท่านผู้ชม อ๋อ อันนี้คือแพ็คคีนะครับ แพ็คคีเซฟาโลซอรัส เป็นตัวที่แบบ หัวโมงนะ หัวมันจะแข็งมาก อืม ต้นไม้เยอะมากเลย ของเราจะเต็มก่อนไหม นั่นไง ทำเป็นนั้นก่อนนะ เขาเรียกว่า เอ่อ หีบ ใส่ของ นี่ไว้ใส่ดินครับ ใส่ดินใส่ไม้ไป เกะกะ เราก็มานั่งถางต้นไม้ให้หมดนะ อืม ถางไป เพื่อขวานเหล็กพังครับ ทำไม เก็บของให้หมดนะ โอเค หลับต่อได้ ซึ่ง part หน้าอยากให้ผมจับตัวอะไรไหมท่านผู้ชม อยากให้ผมแบบแปลงร่างเป็นตัวอะไรไหม ผม ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ อืม ตัดไปยาวๆ โอ้ตรงนี้ผมลืมไปมันมีหลุมนี่หว่า ถมดีไหมตรงเนี้ย ต้องถมแหละ เอาดินมากัน ปึ๊บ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  ถมให้หมดนะ โอเค แบบนี้ก็น่าจะสวยงามแล้วนะ ทิ้งของไม่จำเป็นออกไปครับ เราไม่เจอแกะอะไรมั่งเลยเหรอ แย่จังนะ อย่างนี้เราก็ไม่ได้คาบเตียงนอนสักทีนะ ไม่เจอแกะสักที ไม่รู้ว่าพี่จะเจอวันไหน ต้นไม้นี้สูงมากนะครับ น่าจะมีกิ่งก้านใบเยอะ เผาเลย โอ้ยไดโนเสาร์ถูกเผาครับ เอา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 ตายไหมนะ ตายไหมตายไหม ไม่น่าตายนะครับ เฮ้ยมันมองหน้าหาเรื่องแล้ววะท่านผู้ชม เจ้าตัวหมอนี่มันมองหน้าหาเรื่องแล้วนะ นี่ ทำปกคลิปไว้ก่อนด้วยนะครับ โอเค เราลองไฟมันดูไหมมาแปลงร่าง ไอ้ตัวใหญ่นั่นมันคืออะไรท่านผู้ชม คอยาวเหรอ มันไม่อยากไฟกับเราครับโอ้โห ก็นึกว่าจะแน่ ตัดให้หมด หมดยังโอเคหมดแล้ว อืมขอดินหน่อย ฉันต้องการดิน มาถมตรงนี้นะ ให้ที่มันสม่ำเสมอ เฮ้ย มองหน้าหาเรื่องลอยน้อง กลับมาถิ่นพี่เกียรติ เอ็งรู้ไหมต้องเจออะไร ไปข้างล่าง มาสิอย่าหนี มาสิ มาสิ ทีเดียวตายเลยครับโอ้โห ตัวผมโหดจัด ไอ้ตัวปีกนี่มันคืออะไรมันมาทำอะไรเนี่ย ไป โอ้ยมันบินจ้อนเลยครับกัดไม่โดนนะเนี่ย บินว่อนเลยอ่ะ ไม่เป็นไรอย่าไปยุ่งมันเลย ไปน้องไปมีชีวิตชีวาไป ถางดินต่อแล้วกันนะครับ อย่าลืมปักไฟด้วย ปึ๊บ เฮ้ยตัวนั้นมันคือตัวอะไรอ่ะ อุ้ย มันคือขี้ครับท่านผู้ชม มันกัดเราไหมเนี่ย มันน่าจะเป็นจระเข้ของเรานะท่านผู้ชม หรือเปล่า ที่มันอะไรอะซาโคซูคัสเมื่อกี้ ใช่ไหม เนี่ยมันตาเขียวด้วย สั่งให้มันนอนได้ไหม ให้มันนอนไม่ได้เหรอ โอ้ยมันไม่ใช่ขี้ของเราแล้วท่านผู้ชม มันกัดเราเงี้ย มาสิไว้หนุ่ม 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 ใจเย็นใจเย็นถอยมา มาสิไว้หนุ่ม มาสิ มาสิไว้หนุ่ม มาสิ คำรามผู้ มาสิ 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 มันกัดแรงมากครับ ตาย จะมาสู้กับพี่อะไรหนุ่มยังเร็วไปร้อยปีนะ เมื่อกี้ผมพยายามหาปกคลิปเลยนะ ไม่รู้ใช้ได้เปล่า <laughs> ต้องแบบ ต้องคอยบวกกับมันด้วย บวกแล้วก็ต้องมาคอยถ่ายอีก จะมืออีกแล้วครับท่านผู้ชม ถางดินเสร็จเมื่อไหร่วะนี่ เผาไปเลยไหม เผาไปเลยดีกว่าเนาะ ของเต็มอีก โยนทิ้งไป โอ้โห ไอ้ต้นไม้ที่มันเป็นกิ่งก้านแบบนี้ผมไม่ค่อยอยากตัดเท่าไหร่เลยนะ โอ้ย ไฟลวกกำตามทัน เผาไม้เป็นเผาไม้เป็น สิ่งทำลายป่านะครับ ไม่ดีนะครับ แต่ผมก็ยังทำครับ <laughs> นี่ตัวกระเปียกนี่มันคือตัวอะไร โอ้ยตัวมี ปีก ฆ่ามันเลย ทีเดียวตายครับ ตัวนี้มันเราได้เนื้อมันด้วยนะ นี่เก็บเนื้อมันมาไว้ โอ้ยตัวนี้ใส่หมวกซองมาซะหล่อเลยนะมึง ตายซะ ฆ่าให้หมด โอเค ทำความแล้วเราก็จะถางต่อนะครับ โอเคจะเริ่ม ไอ้ไม้มันรออยู่อะ ตัดได้ตัดนะครับ มันจะมีบางไม้ที่แบบเผาไม่เสร็จนะ แบบเช่นไม้พวกนี้ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ตัวหัวมุมอีกแล้ว เฮ้ย แมงมุม มาฆ่าแมงมุมก่อนนะ อืม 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 เอาใหญ่มาก่อน เราจะได้ทำเตียงนอนสักคืน เฮ้ย เหมือนไอ้เขียวนี่ไม่ใช่เพื่อนเรานะ อืม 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 เหมือนที่ขุดเราพังนะท่านผู้ชม เฮ้ย ซอมบี้มันไปเอาไก่มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน อ่ะ ซึ่ง part นี้ผมว่าก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ก็มาเคลียร์พื้นที่เฉยๆนะครับ ก็เก็บไว้พื้นที่ไว้สร้าง part หน้านะ ซึ่ง part หน้าผมจะสร้างอะไรนั้นก็ฝากท่านผู้ชมรอติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมจับตัวอะไรไดโนเสาร์ตัวไหน ให้ลอง สร้างที่ให้ไดโนเสาร์ตัวไหนก็บอกช่วยบอกกันได้นะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ซึ่ง part นี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ซึ่ง part นี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ